เนาะอยากให้เห็นช่วงที่มันดัง
มาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุ่งยาก Service มื้อนี้มาเบิ่ง 4708 ครับ ปลดโล่ต่อ
นั่นๆๆ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว นั่นๆๆ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
เดี๋ยวมันดัง
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
ไถโล่ต่อครับ ผานพรวน เจ็ดใบ คลิปแรกนะครับ คลิปแรกของปีใหม่ นะครับ ปีใหม่ ม่วนกันบ่ ครับ รถเพิ่น
หลายปีแล้วผมมาอยู่นั่นนี่ ลงกันได้อีก ฮะ เตรียมไปเรื่อยๆ
พอดีมาเช็ครถครับ ผ่านมาทางนี้ เพิ่นกำลังไถโล่ต่อพอดี ก็เลยแวะเบิ่ง MF4708 ครับ ตัวนี้ ขนาด 85 แรงม้า ใหญ่บ่พี่น้อง 85 แรง ใหญ่อยู่เด้เนาะ ผมว่า เกินโตบ่ครับ มาแล้วครับ เสียงโบหวานๆ อันนี้เพิ่นโละครับ มันเป็นตอสามแล้วว่าซั่น เพิ่นว่า เจ้าของเพิ่นว่า ก็เลยโละออก ไถบ่เข้าก็อย่าครับ เพิ่นว่า ว่าแต่บ่ได้จูดใบ ไถไปจั่งซี้ล่ะ ฝนลงก็ไถอีกว่าซั่น เจ้าของเพิ่นบอก แต่ว่าทางบัวขาวทางบ้านผมนี่เอาไปขายเด้ครับนี่ ตันละพัน ใบอ้อยนี่ คีบใส่สิบล้อไปเลย อันนี้เป็นไถไฮสองครับ ตัวนี้ ไฮสอง ความลึกก็ประมาณนี้นะครับ เทิงใบอ้อยเทิงหยังแหน่ เป็นไงครับ เสียงนิ่มบ่ เสียงหวาน ตัวนี้ยกหางนี่ฟึบฟับฟึบฟับเลยครับ มันเป็นกระบอกนอกครับตัวนี้ มันจะบ่มีฝาไฮเลยครับ แม็กซี่ตัวโกลบอลซีรีส์นี่ครับ เป็นกระบอกช่วยยกทางนอกเลยครับ ระบบเกียร์ 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังครับ เดินหน้าเร็วส่ำใด ถอยหลังก็ได้เร็วส่ำนั้นครับ <laughs> 12 คูณ 12 เข้าแน่บ่เข้าแน่ล่ะครับ เพราะมันเป็นใบอ้อยเนาะ เพิ่นบ่ได้เผา แต่เพิ่นก็ว่าเฮ็ดปุ๋ยว่าซั่น เจ้าของเพิ่นว่า จักสิเป็นปุ๋ยหรือเป็นหยังล่ะครับ ผมก็บ่จัก <laughs> ตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าไปขายก็พอได้ค่าน้ำมันอยู่เนาะพี่น้อง ใบอ้อย พี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ผู้ใดเข้าเบิ่งแล้วก็ขอคนละหนึ่งผู้ติดตามนะครับ ติดตามให้เด้อพี่น้อง พอได้เฮ็ดคลิปต่อไป ครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ